ชาวลัคนาราศีกันย์นะครับกับดวงรายสัปดาห์ในสัปดาห์หน้าจันทร์ที่19ธันวาคมเรื่อยไปจนถึงวันอาทิตย์ที่25ธันวาคม เป็นสัปดาห์ที่โดดเด่นยิ่งนะครับในเรื่องของงาน เป็นสัปดาห์แห่งความสำเร็จดาวอาทิตย์ดาวศุกร์ซึ่งเมื่ออยู่ด้วยกันแล้วเนี่ยก็จะกลายเป็นคู่สมพล ดาวศุกร์กับดาวพุธซึ่งอยู่ด้วยกันแล้วเนี่ยก็จะกลายเป็นคู่ธาตุน้ำซึ่งดาวที่ผมได้เอ่ยถึงตรงนี้ครองอยู่ในเรือนพันธุของชาวลัคนาราศี กัน และชาวลัคนาราศีกันเองเนี่ยไอ้ดาวสามดวงตรงนี้ก็เล็งไปยังเรือนการงานของชาวลัคนาราศีกัน จึงทำให้โปรเจกต์หรือว่าสิ่งที่ตั้งหวังจะทำไว้ จะมีความสำเร็จอย่างดี ประกอบกับนะครับดาวพฤหัสเองนั้นยังเล็งลัคนาของคุณอยู่ผู้หลักผู้ใหญ่พึงพอใจให้การสนับสนุนดียังรวมความไปถึงนะครับคนในครอบครัวญาติพี่น้องถ้าคุณจะทำอะไรปรึกษาญาติพี่น้องหรือทำร่วมกับญาติพี่น้องก็ล้วนแล้วแต่จะได้รับความสำเร็จดีทั้งสิ้น วันจันทร์เป็นวันที่ดีมากวันจันทร์เป็นวันแห่งความสำเร็จเป็นวันแห่งความโชคดีเป็นวันที่คุณมีความรู้สึกมั่นคงในเรื่องของการงานแล้วก็วันอังคารอาจจะมีเรื่องจุกจิกหงุดหงิดเข้ามาเล็กน้อย วันอังคารระวังนะครับเป็นวันที่คุณจิตตกรู้สึกหม่นๆรู้สึกไม่ค่อยสบายใจรู้สึกเหมือนมันมีอะไรทำให้เราขุ่นมัวไม่ค่อยปลอดโปร่งยังไงก็ไม่รู้นะครับ พอมาวันพุธนะอาจจะมีการเดินทางสั้นๆเพราะงานก็เป็นไปได้วันพฤหัสการเงินจะขยับดีขึ้น นะครับและจะมาใช้จ่ายเยอะในวันศุกร์วันศุกร์สุดสัปดาห์นั้นเป็นวันแห่งรายจ่าย control รายจ่ายให้ดีวันศุกร์สุดสัปดาห์นั้นเป็นวันที่คุณจะเสียเปรียบเรื่องเงินตรงข้ามกับวันพฤหัสอย่างสิ้นเชิง วันศุกร์จะเจรจาอะไรกับใครเรื่องเงินเรื่องทองดูให้รอบคอบนะครับดูเหมือนกับว่ามีคนจะเข้ามาเอาเปรียบเราในเรื่องของการเงินหรือเราตัดสินใจอะไรบางอย่างผิดพลาดพลาดพลั้งในเรื่องของการเงิน วันเสาร์เป็นวันที่ดีนะครับวันเสาร์เป็นวันที่คุณ happy แล้วก็ดูเหมือนกับความรักก็จะ happy ด้วยพอมาวันอาทิตย์ซินแสหมิงให้ชาวลัคนาราศีกันย์นั้นงดการเดินทางไกล วันอาทิตย์ให้งดการเดินทางไกลวันอาทิตย์เป็นวันที่ bad luck เป็นวันที่โชคไม่ดี ระวังเรื่องหงุดหงิดระวังอุบัติเหตุระวังปากเสียง สรุปแล้วในสัปดาห์หน้าถ้านับกันจริงๆแล้ววันที่ไม่ดีจริงๆก็คือวันอาทิตย์นั่นเองนะครับ อย่างไรก็ดีชาวลัคนาราศีกันย์นั้นนะต้องบอกให้ฟังแบบนี้ว่า ใครที่คิดอยากจะออกรถใหม่ซื้อรถใหม่นะสัปดาห์หน้าเป็นสัปดาห์ที่ดีมากแต่อย่าไปขับเยอะนะวันถ้าเกิดเป็นวันอาทิตย์นะออกวันอื่นแม่งมีต้อง6วัน7วันเลือกได้6วันแล้ว นะ นี่แหละครับคือชาวลัคนาราศีกันย์แล้วก็เรื่องของการเงินดาวเจ้าเรือนการเงินไปเป็นมหาจักรจะมีลาภลอยมีโชคดีในเรื่องการเงินเรื่องการเงินของชาวลัคนาราศีกันย์นั้นถ้าไม่นับวันศุกร์วันเดียวผมว่าสัปดาห์หน้าคุณแฮปปี้กับเรื่องการเงินไม่น้อยทีเดียวนะครับ ส่วนในเรื่องของความรักในสัปดาห์หน้าก็ยังเป็นสัปดาห์ที่คุณมีความแช่มชื่นในเรื่องความรัก คนโสดหรือรักทางไกลจะยิ่งดีแปลกมากๆครับใครที่เป็นชาวลัคนาราศีกันย์และมีรักทางไกลคู่อยู่ทางไกล มักจะเป็นความสัมพันธ์ที่ดีมักจะเป็นความสัมพันธ์ที่ต่างฝ่ายต่างพึงพอใจซึ่งกันและกันนะ ส่วนนะครับคนที่ยังโสดอยู่ในสัปดาห์หน้าเป็นสัปดาห์ที่มีโอกาสจะเจอความรักคนโสดนะจะเจอความรักจากงานงานพามาเจอกัน นะครับงานพามาเจอกันทำให้คุณกับเขานั้นรู้สึกถูกใจพึงพอใจซึ่งกันและกันสีที่ถูกโฉลกสำหรับชาวลัคนาราศีกันย์นั้นได้แก่สีฟ้าสีน้ำเงินและสีส้มสีแสดขอให้โชคดีกับดวงรายสัปดาห์ในสัปดาห์หน้าโชคดีนะครับ
Contact ในการติดต่อนะครับสำนักมังกรทองซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย LINE Official ID นะครับ masterming 6666 หรือโทร 0994155666 ขอให้โชคดีสุขเฮงรวยทุกท่านนะครับ